ไม่ใช่เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยหลับไปแล้วครับ คือหลับไปเลยอะแต่สุดท้ายแม่มาปลุกครับ แมตช์คอนเทนต์แห่งปีจริงๆ โอ้โห ยิงกันไปทั้งหมด 9 ประตูครับ โคตรจะเหลือเชื่อ บาร์เซโลนาพลิกนรกบุกเฉือนเบนฟิก้า 5-4 หลังเกมเป็นยังไง ไปคุยกันครับ
Leo Messi, Capitán Argentina.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดคอนเทนต์ต้นปี 2025 กันเลย กับการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 ครับ ซึ่งเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาที่ต้องบุกไปเยือนเบนฟิก้าที่สนามเอสตาดิโอดาลุสในกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสนั่นเอง และเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาครับที่พลิกนรกเฉือนเอาชนะมาได้ในนาทีสุดท้ายของเกมครับนาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะคือยิงเสร็จปุ๊บเป่าจบเกมเลยนะครับ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมาในระบบ 4-3-3 ครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอนาโตลีตรูบิน แผงหลังเนี่ยประกอบไปด้วยโตมัส ลาโค อันโตนิโอซินวา นิโคลัส โอตาเมนดี้ แล้วก็อันบาโลเฟนันเดส ซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้เล่นดีจริงๆนะ กองกลาง 3 คนเนี่ยจะมีเฟรดดิก อัลเนส ฟลอเรนติโน ลุยส แล้วก็ออกุนเคิร์กชูครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยก็จะมีอันเดรส เชเคลเดรูป เคเรม อักตูโคลู แล้วก็วานเจลิฟ พาฟลีดิสครับ โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ยิงเป็นตุงจริงๆ ส่วนทางทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมเลยครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นทางเชสนี่นะครับ แต่ถ้าเล่นแบบนี้ก็เชสเคกันเลย โอ้โห ปวดจะหัว แนวรับนี่ก็จะมีชูกุนเด้ โรนัลโด อาราโค ปาคูบาซี่ แล้วก็อาเรนโดบาลเด้ครับแดนกลางตัวรับ 2 คนนี่ก็จะเป็นมาร์กกาซาโดคู่กับเปรดี้ ส่วนแนวรุก 3 คนเนี่ยจะเป็นลามีนยามาลยืนปีกขวาครับ กาบียืนกลางรุก แล้วก็ราฟินญาเนี่ยยืนทางฝั่งซ้าย ปิดท้ายด้วยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เป็นกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปดูประตูที่เกิดขึ้นภายในเกมนี้กันหน่อยครับ เพราะยิงกันไปทั้งหมด 9 ประตูนะ เดี๋ยวเริ่มพูดที่ประตูกันก่อนเลย เริ่มเกมมาเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นเลยครับ บาร์เซโลนาเนี่ยก็ไปโดนซะแล้วไง โดนอย่างไวอ่ะ คือท้อเลยนะครับ คนดูเนี่ยโดยจังหวะนี้นะครับเป็นทางอันบาโลเฟนันเดสนะครับคอสแบบเรียบมาให้วานเจลิสอัพลีดิสนะครับวิ่งเข้ามาเข้าฮอตแบบเต็มข้อนะครับก็เป็น1-0 ขึ้นนำไปแบบชิวๆแต่ในนาทีที่ 13 ครับเบลเด้เนี่ยไปโดนโตมัสอาราโคย่ำเข้าไปที่เท้าในกรอบเขตโทษครับกรรมการก็ไปเช็ค VAR กันไปแล้วก็เป่าเป็นจุดโทษครับซึ่งเป็นทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่มาซัดตีเสมอเป็น1-1 เข้าไปแล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนเนี่ยต่างมองกันแล้วครับว่าโอ้ยพวกกูกลับมาแล้วพวกกูต้องถล่มพวกกูต้องชนะ แต่ที่ไหนได้ครับนาทีที่ 23 เกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าอะไรกันครับเนี่ยขึ้นมาครับเพราะว่าเชสนี่เล่นอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหถึงว่าทำไมคนเขาเรียกเชสเก้โอ้โหท้อเลย แล้วจังหวะนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งเบนฟิก้าโยนบอลยาวขึ้นหน้ามานะครับทางเชสนี่ก็พยายามวิ่งออกมาตัดบอลทางฝั่งเบลเด้ก็พยายามวิ่งไปตัดบอลเหมือนกันนะครับต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างขยัน เสมอกลาง 1-1 ดีนะแบบเนี้ยคือต่างคนต่างวิ่งใช่ป่ะติดอย่างเดียวครับคือไม่นัดกันก่อนกลายเป็นว่าจังหวะนี้นะครับเชสนี่เนี่ยกระแทกเบลเด้จนลงไปนอนกับพื้นเลยแล้วบอลเนี่ยก็ไหลไปเข้าทางฟาฟลีดิสอีกแล้วนะครับคนดีคนเดิมได้หลุดเข้าไปยิงขึ้นนำเป็น2-1 และโดนแค่2ลูกเนี่ยบาร์ซ่าไม่พอใจอยู่แล้วครับก็จัดลูกที่3ให้กับทางเจ้าบ้านกันไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับซึ่งจังหวะนี้เชสนี่คนดีคนเดิมครับโกอูทานเชสเคเลยพุ่งไปขวางอักตูโคลูนะครับก็ช้าไปนิดนึงนะครับทำให้ถูกเป่าเป็นลูกจุดโทษกันไปซึ่งถ้าหากไปดูภาพช้าเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันไม่โดนนะแต่กรรมการก็เป่าไปจุดโทษไปแล้วกรรมการว่าไงผมก็ว่างั้นแหละก็ตามนั้นนะครับแล้วก็เป็นเขาอีกแล้วครับพาฟลีดิสนะครับซัดเข้าไปโป้งแฮตทริกมันซะเลยนะครับแม่แป๊บเดียวแฮตทริกซะแล้วแล้วแฟนบาร์ซ่าอย่างพวกเราเป็นไงซึมเลยซึมเป็นซ่วมนะครับโอ้โหไปทางเก่งซะแล้วแล้วก็จบครึ่งแรกกันไปโดยที่ทางเจ้าบ้านเนี่ยขึ้นนำบาร์ซ่าอยู่3-1เลยทีเดียวโอ้เป็นใครใครก็ท้อครับจังหวะนี้จนในช่วงครึ่งหลังเลยครับบาร์ซ่าเนี่ยมาได้ประตูตีตื้นจากจังหวะคอนเทนต์นะไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆโอ้โคตรคอนเทนต์เลยครับเอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของอานาโตลีตรูบินนะครับเป็นจังหวะออกบอลจากหน้าปากประตูเลยครับแต่เปิดบอลได้แย่มากๆครับเพราะเปิดบอลไปอัดหัวราฟินญ่าดังบล็อกเลยโอ้โหราฟินญ่าถึงกับมึนครับแล้วบอลที่เด้งไปโดนหัวราฟินญ่าเนี่ยเด้งคืนกลับมาเข้าประตูครับโอ้โหโกก็งงกรรมการก็งงคนดูก็งงราฟินญ่าก็ยังงงครับว่าเข้าประตูไปได้ยังไงนะครับแต่เป็นว่าก็เข้าไปแล้วครับช่างมันครับลุยกันต่อ 3-2 แล้วอ่ะใจเริ่มมาแล้วใจเริ่มสู้แล้วแฟนๆบาร์ซ่านี่ที่หลับไปในช่วงครึ่งแรกนี่ฟื้นกลับมาแล้วแม่มาปลุกเอ้ยตื่นตื่นตื่นดูบอลต่อลูก <laughs> เริ่มฮึดขึ้นมาเริ่มมีความหวังนะครับแต่ความหวังเนี่ยมันก็ไม่สามารถสมหวังได้ทุกเรื่องถูกป่ะเพราะว่านาทีที่68นะครับห่างจากประตูเมื่อกี้3นาทีเท่านั้นเองครับอาราโคครับไปสกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปแบบซึมๆครับลูกนี้โอ้โหเหลือจะเชื่อทำให้สกอร์เนี่ยแม่งดันกลายเป็น4-2ซึ่งณตอนนั้นผมคิดในใจอย่างเดียวนะมึงอย่ายิงกูอีกลูกนะเพราะสกอร์เนี่ยมันไม่ดีละ <laughs> ไอตอนเราไปยิงเขามันก็ดีแหละแต่พอเขามายิงเรามันก็แย่ถูกป่ะไอ 5-2 อะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมฮะแต่แล้วครับพอหลังจากที่โดนยิงไปใช่ป่ะแสงไปอุโมงค์เนี่ยมันก็สว่างขึ้นมาเลยครับเพราะว่าในนาทีที่77ครับบาร์เซโลนามาได้ลูกจุดโทษอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่นิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับไปทำฟาวล์ใส่นักเตะบาร์ซ่าเข้าซะแล้วซึ่งผมจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นยามาลหรือเปล่านะคือทำฟาวล์แน่ๆครับแล้วก็เป็นทางเลวานครับก็มาเป็นคนยิงจุดโทษเหมือนเดิมนะฮะก็ซัดเข้าไปแบบไม่เหลือพาบาร์ซ่าไล่เบนฟิก้ามาเหลือ4-3แล้วจนนาทีที่87ครับบาร์ซ่าเนี่ยก็ไล่ตีเสมอได้สำเร็จนะฮะโอ้โหตอนนั้นดีใจมากๆครับจังหวะนี้เนี่ยเป็นเปรดี้นะครับเปิดให้กับเอริกกาเซียได้โขกแบบเข้มๆวิ่งมาโขกอยู่คนเดียวแล้วเท่มากๆเป็น4-4นะครับซึ่งตอนนี้เอาละครับน่าจะจบด้วยการแบ่งแต้มหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงเพราะว่าเวลามันก็ใกล้หมดแล้วใช่ป่ะแต่ก็นั่นแหละครับในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายในขณะที่เจ้าบ้านเนี่ยกำลังบุกเพลินๆเลยครับเจอจังหวะสวนกลับของราฟินญ่าครับที่ได้รับสุดยอดการแอสซิสต์จากเฟรานครับโอ้โหเจ้าฉลามจังหวะนี้ใครไปดูเลยนะเฟรานคือแบบหวดบอลขึ้นหน้ามานะครับคือแบบ โอ้ยอยากให้เขาเอาจริงแค่นั้นแหละนะครับพอราฟินญ่าได้บอลนะครับก็กระชากบอลไปดวลกับกองหลังฝั่งตรงข้ามดวลกับโกนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปอย่างสวยงามเป็น4-5 ในนาทีสุดท้ายของการทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็จังหวะนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีการท้วงจากทางฝั่งเจ้าบ้านนะว่าเอ้ยมันมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นในช่วงก่อนที่จะเป็นจังหวะสวนกลับหรือเปล่านะครับแต่กรรมการเนี่ยก็ไม่ได้มองว่าเป็นจุดโทษนะแต่สุดท้ายก็ไปดู VAR เลยครับแล้วก็พอไปดูมาอ้าวก็ไม่เป็นจุดโทษแล้วก็มองว่าลูกที่บาร์ซ่ายิงเข้าเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็นับเป็นประตูกันไปนะครับแล้วก็เป่าจบเกมการแข่งขันไปเลยแม่สุดยอดจริงๆนะครับเป็นแมตช์ที่โคตรจะคอนเทนต์เลยนะครับแล้วก็การเก็บ3แต้มนัดนี้ของบาร์เซโลนาเนี่ยทำให้ตอนนี้บาร์ซ่านะครับผ่านเข้ารอบไปแล้ว 100% เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด18คะแนนนะครับแต่ก็ยังเป็นอันดับที่2นะครับเพราะอันดับ1เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลแหละไปเก่งซะแล้วไง7นัดชนะรวดแต้มก็ตามกันอยู่3คะแนนนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงรูปเกมกันซะหน่อยนะก็ต้องบอกเลยว่าตลอดทั้ง90นาทีเนี่ยบาร์เซโลนาเล่นกันแทบจะไม่ได้เรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกไอ้ส่วนที่ทำได้ดีเนี่ยมันประมาณ20นาทีสุดท้ายนะที่ทำได้ดีแต่ที่เหลือนี่คือแบบเล่นไม่ได้เรื่องถ้าพูดถึงครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าแบบมันเป็นการเล่นที่ดูไม่ปกติฮะการจ่ายบอลเนี่ยก็ดูช้าพอสมควรครับอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่าเพราะฝนมันตกใช่ป่ะพอฝนตกเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเสียของบาร์เซโลนาเลยคือเหมือนจะต่อบอลกันได้ไม่ค่อยดีนะแล้วมันก็เหมือนเป็นการเข้าทางฝั่งตรงข้ามเสมอนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น1จุดอ่อนของบาร์เซโลนาเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็พอมาในส่วนของครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังเล่นกันได้เหมือนเดิมนะยังไม่สามารถพัฒนาอะไรกันได้มากมายหรอกแต่มันก็ดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรกนิดนึงอ่ะแต่พอเปลี่ยนตัวเอาเดยองลงสนามมาเนี่ยพูดได้เลยนะครับว่ารูปเกมแตกต่างได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำได้ดีขึ้นมากขึ้นมากๆแล้วทีเนี้ยก็ต้องชมทางฝั่งเบนฟิก้าด้วยอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้ลามีนยามาลเนี่ยนัดนี้เล่นไม่ออกเลยถึงขั้นกับว่าลามีนยามาลต้องย้ายไปเล่นฝั่งซ้ายครับเพราะไม่สามารถดวล1ต่อ1หรือเลี้ยงบอลอะไรผ่านได้เลยครับและนั้นเนี้ยผมพูดได้เลยนะครับว่าประตูที่เกิดขึ้นของบาร์เซโลนาในวันนี้มันเกิดขึ้นจากความฟลุกแล้วก็โชคล้วนๆจริงๆครับส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าลูกที่4กับลูกที่5เนี่ยมันเป็นการเข้าทำนะแต่ลูกที่1 2 3เนี่ยแม่งคือแบบมันฟลุกอะนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงประตูที่เสียกันหน่อยนะมาพูดกันที่ลูกแรกกันก่อนเลยครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากองหลังเนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับโดยจังหวะที่กองหลังดันขึ้นสูงแล้วก็ใช้แผนกับดักล้ำหน้าอะไรแบบนี้มันทำให้ฝั่งเบนฟิก้าเนี่ยเลือกที่จะเจาะทางริมเส้นได้แบบง่ายๆเลยครับซึ่งตรงเนี้ยคนที่ต้องรับผิดชอบเลยก็คือทางกุนเด้แล้วก็แผงกองหลังนะแต่ว่าคือกุนเด้เนี่ยต้องรับหนักหน่อยนะเพราะโดนเจาะทางริมเส้นน่ะเยอะมากๆส่วนลูกที่2เนี่ยอันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับคือจังหวะเนี้ยผมมองว่าเบลเด้ไม่ได้ผิดเลยนะเพราะเบลเด้เนี่ยก็วิ่งให้เห็นแล้วนะว่ากำลังจะวิ่งไปส่วนเชสนี่ที่ออกมาอยู่ด้านนอกก็ต้องมองเพื่อนด้วยเพราะว่าตัวเองเป็นผู้รักษาประตูถูกไหมครับผู้รักษาประตูเนี่ยมีมุมมองที่มองเห็นทั้งสนามแต่เบลเด้ มองไม่เห็นด้านหลังแล้วนะครับแต่เขาก็ต้องคอยพะวงแหละว่าเอ้ยจะมีคนมาวิ่งแซงแล้วแย่งบอลไปหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้โฟกัสด้านหลังหรือไม่โฟกัสอะไรเลยนอกจากลูกฟุตบอลแต่เชสนี่ที่คุณมีมุมมองหรือวิสัยทัศน์ที่มันกว้างกว่าเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่มองเพื่อนแล้วก็วิ่งเข้าไปชาร์จเพื่อนซะอย่างนั้นคือลูกเนี้ยนอกจากจะเสียประตูแล้วอ่ะมันยังมีอย่างหนึ่งที่น่าคิดก็คือไอ้จังหวะปะทะเนี่ยมันทำให้นักเตะบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มไหมซึ่งเอาจริงๆผมมองว่าการออกมาตัดบอลของเชสนี่มันดีไหมมันดีนะครับเพราะว่านัดก่อนหน้าที่โดนใบแดงเนี่ยเขาพยายามวิ่งออกมาตัดนั่นแหละแต่มันตัดพลาดส่วนนัดนี้เนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นใบแดงแต่เนี่ยมันเป็นการที่แบบคุณมองไม่ดีเองคืออาจจะไม่ต้องแบบขนาดนั้นตลอดก็ได้ถ้ามีเพื่อนวิ่งมาแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องออกมาตัดขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าโอเคเรื่องมันผ่านไปแล้วก็พัฒนาตรงส่วนนี้กันต่อไปนะสำหรับเชสนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับหลายคนก็มองว่าเอ้ยนี่แหละเหตุผลที่ทำไมเชสนี่เป็นตัวสำรองอะตรงนี้ก็รอให้โอกาสกันไปนะเพราะเรื่องที่เหลือเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะแต่เรื่องอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบมะงึกมะงักช้านิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับส่วนลูกที่3อันเนี้ยสำหรับผมผมเข้าใจได้นะแต่เชสนี่ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าจังหวะออกไปตัดบอลเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เข้าพรวดแล้วก็มันเป็นจังหวะที่เขาเข้าช้าไปด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้โดนนะหรือใครคิดว่าโดนก็ว่ากันไปนะคือผมเนี่ยไม่ได้มีเวลาไปดูภาพ replay ซ้ำๆนะครับก็คือดูเสร็จแล้วก็รีบทำคลิปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าโดนก็บอกว่าโดนมาหรือใครคิดว่าไม่โดนก็ว่าไม่โดนกันไปแล้วแต่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าจะไม่ให้นั่งบ่นนักเตะเนี่ยผมไม่สามารถเจาะจงได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเล่นกันได้แบบไม่ดีเลยนะครับเรียกได้ว่าแย่เกือบทั้งทีมแต่คนที่น่าชื่นชมเนี่ยอันนี้ผมเห็นได้ชัดนั่นก็คือเปรดี้เดยองแล้วก็ราฟินญ่าครับอย่างเปรดี้เนี่ยคือทำดีทั้งเกมจริงๆนะจ่ายให้เพื่อนยิงก็ยิงกันไม่ได้ครับถ้านักเตะเราคมกว่านี้ผมคิดว่าเปรดี้เนี่ยน่าจะแอสซิสต์หลายครั้งเลยคนต่อไปเนี่ยเดยองลงสนามมาเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจังหวะในเกมดีขึ้นรูปเกมก็ดีขึ้นแล้วอะไรอะไรก็ดีขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมพอเดยองลงมามันก็แบบจนตีเสมอแล้วก็ชนะมาได้ผมว่าเดยองมีส่วนมากๆครับและคนสุดท้ายครับราฟินญ่าถ้าถามว่าตัดเรื่องลูกยิงของราฟินญ่าทั้ง2ประตูออกไปเนี่ยก็แทบจะเล่นไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่พอโยกจากซ้ายไปเล่นขวาเนี่ยก็ดูจะทำได้ดีนะอย่างลามินยามาลเนี่ยไม่สามารถผ่านได้นะแต่พอเป็นราฟินญ่าเนี่ยเฮ้ยผ่านได้ว่ะแสดงว่าราฟินญ่าเนี่ยสามารถดวล1ต่อ1ดีกว่าลามินยามาลหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สุดท้ายนั่นแหละครับในเมื่อเขายิง2ประตูและเป็นประตูที่ทำให้เราชนะผมมองว่าราฟินญ่าวันนี้ควรค่าแก่การเป็น Player of the Match จริงๆครับต้องปรบมือให้กับราฟินญ่าจริงๆและแม้ว่าวันนี้นะครับรูปเกมเราอาจจะดูไม่ดีไปถึงขั้นแย่เลยก็ว่าได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามก็คือผลการแข่งขันที่ออกมาเป็นฝั่งเราชนะนะครับซึ่งมันทำให้เราได้มองเห็นเลยนะครับว่านักเตะเนี่ยเราสู้กันเต็มที่จนวินาทีสุดท้ายแม้ว่าจะมีช่วงที่นักเตะท้อกันไปบ้างเลยครับแต่เราก็สามารถ reset อารมณ์จนสุดท้ายเนี่ยพลิกชนะแล้วก็คว้า3แต้มไปได้ก็ต้องปรบมือให้กับนักเตะทุกคนแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนะครับแล้วหลังจบเกมเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่ต้องให้พูดถึงอีกเดือดแค่ในเกมไม่พอนะครับไปเดือดกันหลังเกมด้วยมีการรายงานมานะครับว่าราฟินญาและก็นักเตะของเบนฟิก้าสักคนหนึ่งอ่ะมีการปะทะคารมกันนะครับจนถึงขั้นที่ตำรวจเนี่ยต้องเข้ามาแยกที่อุโมงค์เลยนะครับซึ่งตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยคือมันเกือบ6 โมงเช้านะก็คือผมยังไม่ได้หาข่าวบทสรุปอะไรมากมายนะก็คือเห็นแค่มีเขาโพสต์เนี่ยผมก็เอามาลงซึ่ง หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยน่าจะมีการอธิบายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีอะไร ซึ่งมันจะมีคำพูดของราฟินญ่าที่เหมือนไปสัมภาษณ์กับนักข่าวเนาะว่าก็มีการด่ากันไปกันมาไม่ได้มีการลงไม้ลงมือประมาณนั้นแหละคือเอาง่ายๆคือเหมือนมีการด่าทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นแหละครับคือน่าจะไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเกมเนาะเพราะมันมีการปะทะกันเยอะแล้วก็ไอ้เรื่องจังหวะจุดโทษจังหวะกรรมการเช็คนู่นนี่นั่นเนี่ยทางฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยเขาก็มองว่าทางฝั่งตัวเองเนี่ยเสียผลประโยชน์ความจริงเขาควรได้จุดโทษอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ว่ากันไปนะก็ไปรอดูนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่สามารถพูดได้แล้วเพราะผมต้องรีบลงคลิปนะฮะแล้วก็นี่เลยครับดูบาร์ซ่าต้องดูให้จบนะครับเพราะว่าบัฟตีห้ามันทำงานไม่ได้แซวใครพูดเองเนี่ยคิดขึ้นมาเองเลยคำนี้ดูบาร์ซ่าต้องดูให้จบนะฮะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือเพื่อนไม่รู้จะพิมพ์อะไรเนี่ยก็พิมพ์คำว่าเก่งเกินก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละเจอกัน
โอ้ใจเรเจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ขับบ้าน4-0สักทีสักที ชัยชนะมันเป็นยังไงถ้าใจกากอยู่อย่างนี้ โอ้ใจเรเจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม บอลลงดอ